แต่ ภาครัฐเนี่ยก็มีมาตรการในการแก้ไขปัญหาเรื่องการกัดเซาะชายฝั่งนะคะซึ่งถ้าเราจะเห็นจากมติคณะรัฐมนตรีนะคะก็มีมติมาตั้งแต่ปี 2551 นะคะ ในเรื่องของโครงการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งโดยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน แล้วก็ในปี 52 ก็มีเรื่องแนวทางการบูรณาการการจัดการป้องกันและแก้ปัญหากัดเซาะชายฝั่งทะเลของประเทศนะคะ พอ 53 นะคะก็มีเรื่องกรอบแผนบูรณาการงบประมาณจัดการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเล 23 จังหวัดที่เป็นมติคณะรัฐมนตรีนะคะ สำหรับกระทรวงทรัพย์เองซึ่งก็ มาดูแลในเรื่องสิ่งที่หลายคน อาจจะมีความรู้สึกว่า อันนี้เนี่ยเป็นปัญหา คือรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็กระทรวงทรัพย์เองก็จะเป็นจำเลยนะคะทุกครั้งในการพูดคุยกันเรื่องกัดเซาะชายฝั่งนะคะ ก็วันที่ 24 เมษายนนะคะมีการประกาศนะคะเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่า กำแพงริมชายฝั่งติดกับชายฝั่งยาวเกิน 200 เมตรขึ้นไปนะคะจะต้องทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม รอดักทรายเขื่อนกันทรายกันคลื่นรอบังคับกระแสน้ำทุกขนาด นะคะแล้วก็แนวเขื่อนกันคลื่นนอกชายฝั่งทุกขนาดจะต้องทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม ที่เราเรียกกันว่า EIA ทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะชื่ออะไรนะคะแต่ว่าถ้าเป็นวิธีการป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง ถือว่าจะต้องทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะ ตอนนี้ในส่วนนี้เองอะค่ะก็ทาง มติของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเมื่อวันที่ 16 ตุลานะคะก็บอกว่ากำหนดมาตรการในการจัดการป้องกันแก้ไขการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ย ใน 5 แนวทาง 13 มาตรการนะคะซึ่งไม่นำเรียนรายละเอียดตอนนี้นะคะแต่ว่านำเรียนว่าภาครัฐไม่ได้เพิกเฉยนะคะ มีการศึกษาแผนหลักและออกแบบเบื้องต้นในการแก้ไขการกัดเซาะชายฝั่งของอ่าวไทยตอนล่างนะคะตั้งแต่แหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชจนถึงปากแม่น้ำทะเลสาบสงขลาเมื่อปีงบประมาณ 2550 โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีโครงการสำรวจและศึกษาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน โดยมุ่งเน้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสงขลาเมื่อปี 49 นะคะโดยกรมทรัพยากรธรณีและกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในส่วนนี้เองอะค่ะก็มาถึงของจังหวัดสงขลานะคะ จังหวัดสงขลาเองนะคะคงจะนำเรียนว่าตัวจังหวัดสงขลาเองเนี่ยสภาพชายหาดเนี่ยของชายหาดทั้งหมดเนี่ย 157.9 กิโลเมตรเนี่ย เกิดกัดเซาะชายฝั่งประมาณ 55 กิโลเมตรนะคะ ที่กัดเซาะรุนแรงที่สุดเนี่ยท่านอาจจะนึกว่าเป็นสมิลาจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ อยู่ที่อำเภอจะนะค่ะ กัดเซาะรุนแรงที่สุดนะคะแล้วก็ มีการป้องกันการกัดเซาะนะคะแล้วก็ป้องกันคลื่นเนี่ยหลายรูปแบบมากเลยค่ะ ตั้งแต่ระโนดลงมานะคะจนถึงจะนะเทพานะคะมีกำแพงป้องกันคลื่นริมชายฝั่งมีเขื่อนป้องกันคลื่นนอกชายฝั่งนะคะออฟชอร์แล้วก็เขื่อนหินทิ้งรอดักทรายนะคะหรือที่เขาเรียกว่ากรอยนะคะแล้วก็มีแม้กระทั่งเสาคอนกรีตนะคะเสาเข็มต่อกันไปนะคะป้องกันกันไปตาม ความคิดว่าบางทีเนี่ยท้องถิ่นเองก็คิดว่าจะช่วยได้อะค่ะแต่พออยู่เข้าไปจริงๆแล้วนะคะ ก็ไม่นานนะคะก็ไปหมดนะคะ ตอนนี้ในชายฝั่งถ้านำละเอียดนะคะก็คือ ที่มีความรุนแรงมากๆนะคะก็มีเหมือนกันนะคะตั้งแต่ระโนดคลองแดนท่าบอนปากแตบ ละวะบ่อตรุนะคะ แล้วก็มาถึงตำบลจะทิ้งพระของสทิงพระมีความรุนแรงประมาณ 5.37 ถึง 7.33 นะคะซึ่งตรงนี้เองมี การกัดเซาะเนี่ยก็มาจากโครงสร้างต่างๆล่ะค่ะที่ยื่นลงไปที่นำเรียนตั้งแต่แรกนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือว่า เวลาจังหวัดเนี่ยเข้าไปร่วมในการรับฟังความคิดเห็นเนี่ย เราก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาว่า โครงสร้างต่างๆไม่ว่าจะโครงสร้างแข็งหรืออ่อนไม่ใช่คำตอบเดียวจะต้องมีการศึกษาอย่างรอบคอบนะคะดิฉันก็ได้รับผลกระทบว่าเดี๋ยวจะจับผอ.นี่แหละไปขังไว้ในห้องหรือในบ้านที่เขามีคลื่นลมแรงๆเวลาหน้ามรสุมจะได้รู้ว่ามันเป็นอย่างไรนอนหลับไหมเขาว่าอย่างนั้นนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ต้องยอมรับสภาพอะค่ะเพราะเราก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้เป็นประจำเพราะเราเป็นคนดูแลในเรื่อง EIA ด้วยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งก็เข้าใจชาวบ้านนะคะเพราะชาวบ้านเนี่ยเวลาเขาเดือดร้อนนะคะ เขานอนไม่ได้หรือเขากลัวบ้านเขาจะพังเนี่ย อะไรก็ได้ที่เขาจะยึดลงไปในทะเลเนี่ยเขาถือว่าถ้าป้องกันบ้านเขาได้แล้วจบ นะคะก็เคยถามเจ้าของบ้านว่าป้าถ้าสมมุติว่านะคะ ถ้าสมมุติว่าบ้านป้าเนี่ยเอาหินไปทิ้งแล้วป้าอยู่ได้แล้วที่อื่นเขากัดเซาะต่อว่ายังไงเขาก็บอกว่าอ๋อไม่ใช่เรื่องของป้าเป็นเรื่องของรัฐ รัฐก็ต้องไปหาตังค์ทำต่อนะคะ ก็จบกันไปด้วยอย่างนี้ทุกทีนะคะ ซึ่งบรรยากาศตรงนี้เนี่ยบางทีเนี่ย คนจากสำนักงานทรัพยากรเนี่ยเวลาถูกให้ไปรับฟังความคิดเห็นด้วยนะเขาจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสบายใจ เพราะเขาต้องพูดอย่างที่เราพูดแต่ว่าดิฉันชินซะแล้วค่ะเพราะว่า มันเป็นเรื่องปกติแล้วเราก็เข้าใจเขาคือใจเขากับใจเราเนี่ยเราก็มีหน้าที่อย่างหนึ่งเขาก็เดือดร้อนอย่างหนึ่งและบางครั้งเนี่ยสิ่งที่แก้ไข มันไม่จบลงแค่นี้ค่ะเพราะว่าจะมีข้อถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลานะคะแม้กระทั่ง ชายหาดทุกชายหาดอย่างเช่นกรณีของหาดทรายแก้วที่ตำบลหัวเขาสิงหนครนะคะ ก็มีการร้องไปถึงกรรมการสิทธิ์นะคะว่าเนี่ย ให้รื้อ รอดักทรายตรงปากทะเลสาบออก เพื่อจะ ไม่เกิดการกัดเซาะเพิ่มขึ้น ก็ทางกรรมการสิทธิ์ก็บอกว่าทำได้ไหมจังหวัดน่าจะทำได้นะผมสั่งจังหวัดมาหลายครั้งเห็นจังหวัดเฉย ดิฉันก็นำเรียนว่า จังหวัดคงทำไม่ได้หรอกค่ะท่าน เพราะท่านฟังฝั่งนี้แล้วท่านต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งที่เขาได้ประโยชน์เช่นชาวประมง เขาก็บอกว่าพอกลับมาถึงสงขลาก็มีหนังสือมาบอกว่าให้คัดเลือกให้นำคนที่ได้ประโยชน์จากรอเนี่ยไปพูดคุยให้กรรมการสิทธิ์ฟังนะคะ พอเอาไปถึงเนี่ยก็ หลังจากนั้นนะคะเกือบ10 คนนะคะเข้าไปคุยดิฉันก็ไม่ทราบว่าคุยเรื่องอะไรนะคะเพราะทางนู้นเขาจัดการเองหมด พอกลับมาเนี่ยก็ท่านคณะกรรมการสิทธิ์ท่านก็บอกว่า เข้าใจแล้วล่ะที่พูดเนี่ยเพราะว่ามันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เพราะมีทั้งคนได้และคนเสีย คนที่ได้ประโยชน์ถ้าเราไปลื้อนะคะดิฉันเคยพาผู้ทรงคุณวุฒิสวเนี่ยค่ะ ไปดูที่ จะนะค่ะ แต่มีคนไปปล่อยข่าวว่าสวเนี่ยจะมาดูเพื่อลื้อเขื่อน ดักทรายรอดักทรายนะคะ หลายเท้าเลยค่ะมาที่ กลุ่มนะคะประมาณ1,000 กว่าคนนะคะ เราก็บอกอุ้ยมาทำไมกันเยอะแยะเขาบอกว่าเห็นว่าจะมาลื้อเขื่อนเหรอ บอกว่าไม่ใช่พามาดูเฉยๆเรื่องการกัดเซาะ เขาก็กลับไปนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อได้ข้อเสียแบบนี้ค่ะที่เรามีปัญหากันอยู่ ตอนนี้ในหาดทรายเราบอกว่าเวลาสร้างเนี่ย ดิฉันมองว่าสร้างเสร็จแล้วนี่เวลารื้อเนี่ยมันลำบากกว่าการสร้างอีกนะคะ เพราะว่า คนที่อยู่ตรงกลางคือจังหวัด ต้องรับทุกอย่าง นะคะที่เข้ามานะคะ ก็ ต้องฟังทั้งสองฝั่งละค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นที่มาของหาดสมิลานะคะ ตัวหาดสมิลาเองเนี่ย เป็นสิ่งที่ ถ้าสมมุติว่าจะเปรียบเทียบหาดสมิหลาตอนนี้นะคะเหมือนกับ ห้องเรียนห้องหนึ่งนะคะ ที่มีการ มีวิธีของมนุษย์ที่จะป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งไม่ว่าจะเป็นทีกรอยไม่ว่าจะเป็นเกเบียนไม่ว่าจะเป็นเขื่อนเอาหินมาทิ้งไม่ว่าจะเป็นกระสอบทรายนะคะถ้าดูไปเนี่ยแค่500 เมตรเนี่ยนะคะจะเห็นเลยว่ามีการป้องกันหลายรูปแบบมากนะคะกระสอบทรายก็ยังมีตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ ถามว่า มันได้ไหม มันก็ไม่ได้ตอบคำถามนั้นเท่าไหร่นะคะแต่มันก็ชั่วคราวคือ ชาวบ้านจะมองว่า เวลาคลื่นลมมานะคะเขาก็จะบอกว่าต้นสนล้มแล้ว ภาครัฐไม่ทำอะไรเลยเหรอนั่งเฉยๆเหรอ เนี่ยมันจะกัดเซาะเข้ามาถึงถนนแล้วทำไมไม่ทำอะไรกันนะคะ อ้าวจังหวัดก็ตาลีตาเหลือกเทศบาลก็เอาหินไปทิ้งมั่งอะไรนะคะตอนนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่อง EIA นะคะเพราะว่ามองไม่เห็นและไม่กล้ามอง นะก็คือต้องปล่อยเขา ตอนนี้พอสิ่งที่ตามมาก็คือมันก็ไม่ได้สามารถป้องกันได้ เราก็มามองถึงโครงสร้างอ่อนคือการเติมทรายนะคะ ดิฉันเข้ามาอยู่ในจังหวัดสงขลาเมื่อก่อนดิฉันอยู่ปัตตานีนะคะอยู่7 ปี ก็มีที่ตันหยงเปาดิฉันก็เอาคอนกรีตเสริมเหล็กอะค่ะเสาอะค่ะลงปักเลยค่ะที่ตันหยงเปา นั่นเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านแต่เขาร้องขอให้เรา ช่วยทำเราก็ไปนะคะไปทำให้เขา ก็ได้ผลในระดับหนึ่งดิฉันออกมาแล้วก็ถามว่าเสาดิฉันยังอยู่ไหม อยู่ค่ะแต่มันไม่สวยงามเพราะว่ามันเป็นทัศนอุจาด เสาวางเรียงกันเป็นแถวเลยนะคะแต่ชาวบ้านได้อาชีพใหม่ค่ะเลี้ยงหอยแมลงภู่ แล้วก็หลังเสาเนี่ยชาวบ้านได้ทอดแห แต่ว่าถ้าจะมาทำที่สมิหลามันคงเป็นไปไม่ได้ดิฉันอยู่ที่นี่มานะคะ เป็นทสจ.ที่นี่4 ปีแต่ถ้าถามว่าอยู่ที่นี่มาคือบ้านพักอยู่ริมทะเลนะคะ34 ปีค่ะดิฉันไม่ใช่คนที่นี่เป็นคนกรุงเทพค่ะ แต่ว่าอยู่มา34 ปีดิฉันขับรถผ่านอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็เห็นการเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งหนึ่งที่พอเราเสนอเรื่อง เอาโครงสร้างอ่อนเข้าไป นะคะคือเติมทราย ดิฉันถูกดุนะคะ เขาบอกว่าดิฉันเป็นนักวิชาการจ๋า คือทำในสิ่งที่มันไม่น่าเป็นไปได้ จน เมื่อเราพูดกันมากๆพูดกันบ่อยๆมีผลงานของต่างประเทศเอามาให้ดูบ่อยๆ ก็เริ่มหันกลับมามองโดยเจ้าท่ากับเทศบาลนะคะเขาก็ร่วมกันเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนเป็นการเติมทรายด้วยการเข้าไปพ่นทรายจาก ในทะเลอะค่ะเอามาถมให้ แทนที่จะเอาทรายไปทิ้งที่เกาะหนูเกาะแมวเหมือนเมื่อก่อนนะคะก็เอามาถมบนฝั่งเลยแล้วก็เอารถเกรด แต่ว่าวิธีการนั้นน่ะถ้าเทียบเปรียบเทียบก็คือวิธีการแบบมวยวัดนะคะไม่มีการศึกษาอะไรเลยคือเราดูว่ามันน่าจะเป็นไปได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคนสงขลาก็ไปดูกันทุกวันเลยนะคะ ในความรู้สึกของคนสงขลาเนี่ยคนสงขลารู้สึกภูมิใจว่ามีนวัตกรรม ก็ไปยืนดูกันทุกวันนะคะแล้วก็ไม่รู้มันจะรอดหรือไม่รอดนะคะก็ยืนดูกัน สุดท้ายก็เราก็คุยกันว่าแล้วเราจะประเมินยังไงว่ามันรอดหรือไม่รอดนะคะก็ได้ความกรุณาจากดร.สมปรารถนา ช่วยนะคะพร้อมกับสงขลาฟอรัมของพี่หนูนะคะก็ช่วยกันเอาเด็กมาช่วยวัด นะคะมาวัดชายหาดมาดูแลติดตามเป็นรายอาทิตย์2อาทิตย์นะคะซึ่งเราจะเห็นเด็กๆเยอะมากเลยค่ะก็ช่วยกัน แต่พอถึงหน้าคลื่นลมแรงๆจริงๆมันก็เหลือไม่มากนักอะค่ะ มันก็มีที่เราดูนะคะก็คือ ลักษณะของทรายที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นทรายที่เหมือนกับดินเหนียวอะค่ะเพราะฉะนั้นมันอยู่ไม่ได้ พอลมขึ้นมาแรงๆมันก็ไป อันที่สองเนี่ย มันใกล้ฝั่งเกินเพราะฉะนั้นเมื่อดูดทรายใกล้ฝั่งมันก็จะเป็นหลุมลงไป พอสุดท้ายทรายมันก็ไหลกลับไปที่เดิมอีกนะคะมันก็เหลือน้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำนะคะใช้เงินไปประมาณ3ล้านนะคะ ก็มีแนวคิดต่อมาว่า ท่านโยธานะคะท่านโยธาก็บอกว่า งบประมาณกรมโยธาเนี่ยจะเอาทำกระสอบทรายกระสอบทรายรอบแรกทำไปแล้วปรากฏว่ามันก็ขึ้นตะไคร่น้ำสีเขียว คนก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะก็มี ท่านก็บอกว่าขาดหมดแล้วมีอะไรมีร่องรอยขาดเลอะเทอะหมดในทะเลในริมฝั่ง ท่านก็ซ่อมนะคะใช้งบประมาณประมาณ29ล้านบาทนะคะที่จะซ่อมเนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็เกิดมีความคิดเห็นที่ ไม่เห็นด้วย จากนักวิชาการและจากสงขลาฟอรัมก็เป็น หัวหอกดีกว่าว่ายื่นข้อเสนอว่าไม่ต้องการโครงสร้างแข็งแล้ว ใน หาดสมิลา เพราะว่าหาดสมิลาเนี่ยไม่ใช่เป็นหาดของคนสงขลาที่เดียวนะคะเป็นหาดของประเทศ ทุกคนที่มาสงขลาจะต้องมาที่สมิลา แม้กระทั่งข่าวว่านางเงือกหายนะคะเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยยังเป็นเรื่องลงหนังสือพิมพ์เลยค่ะว่านางเงือกหายนะคะซึ่งนางเงือกไม่ได้หายแล้วค่ะแต่ว่ามีคนไปออกข่าวนะคะเพราะนั้นแล้วก็ที่นี่จะต่างกับบางแสนพัทยานะคะ หาดที่นี่เนี่ย คนจะลงมานั่งปูเสื่อทานข้าวนะคะนั่งพักผ่อน ที่อื่นเนี่ยเขาจะมีเก้าอี้ผ้าใบแต่บ้านเราเนี่ยแล้วก็จะใช้ชายหาดอย่างเต็มศักยภาพ ถ้าเรามาในช่วงที่รับปริญญา ช่วงเดือน 10นะคะที่จะถึงนี่นะคะจะเห็นเลยว่าคนมาทานข้าวกันที่หาดเนี่ยเต็มชายหาดหมดนะคะ ตอนเช้าก็มีคนมาว่ายน้ำพักผ่อนนะคะมีตั้งแต่คนสุนัขวัวชน อยู่ที่นี่หมดนะคะซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนสงขลา ดิฉันมองว่า ถ้ากระสอบอันเนี้ยมันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ เขาบอกว่าซ่อมแต่ทางภาคประชาชนบอกว่าอยากให้ เอาออกเสีย ไอ้ที่จมลงไปเอาออกไม่ได้ก็ไม่ว่าแต่อยากให้เติมทรายแทนจากงบประมาณเนี้ยขอเป็นเติมทรายแทนได้ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยเทศบาลกับโยธาเนี่ยขออนุมัติกรมไปแล้วค่ะขอเปลี่ยนแปลงคือไม่ทำกระสอบทราย ไม่ใส่ geotextile และจะขอเอาทรายมาลงเกลี่ย ก็อยู่ในระหว่างขอไปเพราะว่าคนที่จัดซื้อจัดจ้างเป็นกรมโยธาค่ะไม่ใช่จังหวัดเพราะฉะนั้นก็เลยยังอยู่ที่กรมโยธาค่ะแต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะคะระหว่างภาคประชาชนกับ พูดคุยกันระหว่างกรมโยธาเทศบาลนะคะแล้วก็มีดิฉันซึ่งเป็นผู้ประสานที่ท่านผู้ว่ามอบหมายให้เป็นผู้ประสานในเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็ ในฐานะที่เป็นส่วนราชการด้วยกันนะคะเราก็ค่อนข้างจะบางทีเราก็เกรงใจกันนะคะก็ไปยุ่งเรื่องของเขาทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าท่านผู้ว่าก็บอกว่าต้องไปเป็นคู่เจรจาให้เขาเจรจากันให้ได้ก็สุดท้ายมันก็ออกมาว่าเราจะหยุด กระสอบ แต่ก็เป็นที่น่ายินดีนะคะส่วนหนึ่งก็คือ เราได้รับทราบมาจากกรมเจ้าท่าว่า ก็ได้มีจ้างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาศึกษาชายหาด เราก็โล่งอกค่ะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยทุกอย่างต่อไปนี้เนี่ยเมื่อศึกษาเสร็จคงจะมีวิธีการมาตรการที่เป็นวิชาการจริงๆนะคะซึ่งถ้าบ้านเราปากใต้ก็บอกว่าไม่มีสาวว่าอีกแล้วนะเพราะทุกวันนี้เราจะสาวว่ากันนะอันนั้นก็สาวว่าจะได้สาวว่าไม่อยู่อะไรเงี้ยนะก็เลิกสาวว่ากันสักทีคือมีวิชาการรองรับนะคะในส่วนนี้เองแต่ก็ขอนำเรียนว่าในการแก้ไขของภาครัฐเนี่ยนะคะเราใช้เงินทองไปมากนะคะ เป็นเงินรวมทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ปี 49 มานะคะ ของทั้ง เทศบาลนครสงขลานะคะ แล้วก็ของสำนักโยธาธิการและผังเมืองนะคะ140 ล้านค่ะ140 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ระยะทางก็ประมาณ ไม่มากนะคะ 4.2 กิโลแต่ก็ทำกันอยู่ตรงนั้นนะคะหายไปมั่งหลุดไปมั่งลอยไปในทะเลบ้างแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือเราพยายามที่จะ เติมทรายนะคะ ก็คุยกันว่ากับท่านดร.สมปรารถนาแล้วเคยว่าเนี่ยทรายเนี่ยมันมีอยู่มันเป็นดินงอกอยู่ที่กรมหลวงชุมพรนะคะประมาณ200ไร่ เป็นดินเป็นทรายที่มาจากที่นี่แหละค่ะ ทำไมเราไม่ย้ายทรายตรงนั้นนะเอามาเติมที่นี่ ก็สำนักงบประมาณเคยถามดิฉันว่า แล้วผอ.เติมทรายแบบนี้แล้วมันจะยั่งยืนไหมมันก็ต้องเติมกันบ่อยๆดิฉันก็ถามว่าแล้วท่านเคยชนะธรรมชาติเหรอคะ ดิฉันไม่เคยเห็นใครเคยชนะธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ชนะก็อยู่ร่วมกับธรรมชาติสิคะเมื่อก่อนที่ปัญหามันไม่เกิดเพราะคนไม่อยากชนะธรรมชาติไงคะ พอสิ้นมรสุมเนี่ยมันจะมีคลื่นชนิดหนึ่งเข้ามาคือคลื่นแต่งหาด เพราะฉะนั้นคลื่นแต่งหาดเมื่อไหร่เข้ามาเนี่ยมันก็จะมีการเติมหาด เว้ามั่งเดี๋ยวก็มาใหม่ไปกลับแต่ว่าพอสุดท้าย คนก็อยากจะชนะธรรมชาติก็เที่ยวสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาก็เกิดปัญหาขึ้นมา ถ้าสมมุติเราหยุดการสร้างซะบ้างแล้วก็ ใช้หลักวิชาการมาดูที่ฉันว่า สมิหลาเราอาจจะดีขึ้นแล้วก็ได้รับอะไรที่ดีๆกลับขึ้นมาอีกค่ะอย่างในอดีต